มาดูเลขเด็ดงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 กันนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีเลขเด็ดเลขไหนตรงใจกันบ้างนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ เลขเด็ดงวดวันที่ 1 สิงหาคม 2563 เรามาเริ่มกันที่เลขเด็ดอาจารย์กอกันก่อนเลยนะครับ เลขเด็ด 3 ตัวนะครับ มี 857 142 463 เลข 2 ตัว 12 14 34 42 46 57 63 78 85 87 ระวัง 44 55 66 มาต่อกันที่เลขเด็ดอาจารย์ช้างนะครับ เลขเด่น 2 ชุด 3 ตัวที่เด่น 265 251 650 629 653 246 284 549 524 517 เลขรอง 6 5 ชุด 2 ตัวหน้าเสี่ยง 21 23 61 63 51 53 25 26 65 67 54 58 ระวังเลขเบิ้ลที่อาจมาคือ 22 66 55 มาถึงเลขเด็ดบ้านสีฟ้ากันบ้างนะครับ วิ่งบน 3 เลข 2 ตัวบน 07 37 97 เลข 3 ตัวบน 907 937 997 คู่โต๊ด 37 เด่นล่าง 1 2 ตัวล่าง 10 17 05 57 กรุณากลับตัวบนล่าง เลขเด็ดเขาบอกว่าบน 4 7 ล่าง 2 4 เลขเด็ดลาบลอย 58 2 ตัว 58 เลิกบน 78 เลข 2 ตัวบน 52 57 54 74 77 72 เลข 3 ตัวบน 452 472 41 2 ตัว 41 เลิกล่าง 91 2 ตัวล่าง 46 45 42 92 95 96 มาถึงเลขเด็ดแม่จำเนียรเรามาดูทั้งเลขเด็ดขายดี 10 เลข และเหตุการณ์ต่างๆ เราไปติดตามกันเลยครับ หวยแม่จำเนียร 10 เลขขายดีมีดังนี้นะครับ 87 28 88 89 81 23 12 42 25 79 มาดูเลขเด็ดหวยแม่จำเนียรเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเลขเด็ดกันต่อนะครับ 28 68 10 728 769 495 904 เลขมงคลรัชกาลที่ 10 87 88 902 เลขมงคลพระพันปี 12 สิงหา 2475 642 264 342 เลขดังหลวงปู่เดือนชัย 781 81 18 เลขดังแม่น้ำหนึ่ง 779 แม่ตะเคียน อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ มาดูเหตุการณ์เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรกันต่อนะครับ คลอดลูกบนรถเก๋ง 1630 แท็กซี่ 789 กระบะ 3381 2439 เพชรก้า เด็กชายนำโชค 8 กไก่ สศาลา 5676 ทะเบียนรถนายก จังหวัดเชียงใหม่ 20 21 24 25 30 31 34 35 บ้านไผ่ เมืองพล 897 83 คำชะโนด เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรเลขตาม 11 13 28 59 89 มาถึงเลขเด็ดแม่นมากขั้นเทพ เด่น 1 เลข 2 ตัว 10 11 12 17 19 มาถึงเลขเด็ดม้าสีหมอกนะครับ 4 8 วิ่งบน 8 เลข 2 ตัวบน 43 46 83 86 4 5 วิ่งล่าง 4 เลข 2 ตัวล่าง 03 08 73 78 เลขเด็ดม้าวิ่ง วิ่งบน 5 มาแน่ เลข 2 ตัวบน 50 53 เลข 3 ตัวบน 4 5 3 วิ่งล่าง 2 มาแน่ เลข 2 ตัวล่าง 25 27 เลขเด็ดนกตาทิพย์ข้อมูลบน 4 2 ตัวบน 41 44 46 และ 49 มาถึงเลขเด็ดหลวงพ่อปากแดงกันนะครับ 4 9 8 5 เด่น 8 3 ตัวที่เด่น 7 8 5 เลข 2 ตัวที่เด่น 8 0 0 8 8 4 4 8 8 6 6 8 รอง 5 เลขรอง 6 5 1 เลข 2 ตัวรอง 5 1 1 5 5 4 4 5 5 7 7 5 เลขเด็ดปริศนานครสวรรค์จิ้งจกกับหงส์3ตัวขึ้นบน เต่า4ตัวลงล่าง มาถึงเลขเด็ดเสือตกถังพลังเงินดีกันนะครับ เลขเด่น 5 ชุด 3 ตัว 458 754 623 814 542 284 874 743 รอง 4 ชุด 2 ตัว 28 43 54 84 74 42 75 58 48 45 14 43 ระวังเบิ้ล หาม 455 55 644 44 เลขเด็ด ตังกวย บน 9 เลข 2 ตัวบน 92 09 39 ล่าง 3 เลข 2 ตัวล่าง 37 43 63 และมาถึงเลขเด็ดไทยรัฐนะครับ มีเลข 2 6 3 8 7 เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรวบรวมเลขเด็ดงวดนี้ล่าสุด ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจใครๆหลายๆคนนะครับ และก็ขอให้ทุกๆคนโชคดีในงวดนี้และงวดหน้าทุกงวดนะครับ ถ้าหากว่าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ